สวัสดีฮะทุกท่าน
ตรงไหนไอ้ตรงช่องลม
ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในภารกิจกู้ภัยกันอยู่นะครับ
อยู่ไหนกระตังงูเมื่อกี้อะ
นี่
ตอนนี้ปลอดภัย นะ เดี๋ยวผมเช็คของให้ก่อน
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ไอเอ็กไหมเดี๋ยวลวงตีเดียมเลยเอ็ก
มา
เอาไอ้ดอกคู
เนี่ย
ทำไมเจ้าไม่ใส่บูทเหรอพี่นาย
มัน
วิ่งใส่เจ้าเลย
ไม่เป็นไร มันวิ่งมาเราก็วิ่ง
คนเอาอย่างกับคนดูเอาไป
มันอยู่ในตัวนี้อ่ะพี่เอก
วิ่งเอาไป
พี่เอกมันอยู่ในรูตัวเนี้ย นี่ก้อนเนี้ย
เต้นรถกิดีออนเลยก็กีอีท
นี่ก้อนนี้ไหนก้อนนี้
โอ้นั่นไง เห็นแล้วอุ้ยสองตัว เฮ้ยเฮ้ยสองตัว
ฮะ ที่เหรอ
โอ้
เฮ้ย
นี่ดู
บอกแล้วมันอยู่เป็นคู่
ว่าแล้วสองตัว
นี่
ไหน
อันนี้อะ
เฮ้ยงูอะไรอีกวะน่ะ
นี่อีกตัวหนึ่ง
คนละสี
ส่องดูได้ไหม
นี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เหรอ
งูสองตัว FC
เฮ้ยสองตัวเลย
เดี๋ยวให้ FC ส่องดูก่อน
เห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวให้ FC เห็นก่อน
เอฟซีเตรียมรูปไอเออตั้งที่ลึกลับ
อันนี้ก็แมงป่อง
ฮะแมงป่องอีกแล้วเหรอ
FC เห็นไหม
โอ้
เอาเดี๋ยว
นี่แมงป่องอีกนะนี่
เช็คของก่อน
ไหนวะ
โอ้โห งูสองตัวเลย
สองตัวเลย
อุ้ยอันนี้มัน
โอ้ลอกคราบเพิ่งลอกคราบเสร็จ
โอ้ยอ
งูลอก
ไอ้ย่า
ขอ
คราบนี่มันโหดนะ
โอ้ย
มันกระโดดฉกมือนะน้องปอน
เฮ้ยกระโดด พันคอเลยนะหันเลย
เฮ้ยไม่มีงู
เฮ้ยโอ้ กำปั้นยิ่งพออยู่
โอ้โห อะไรวะน่ะ
งูเห่าหรือเปล่ามัน
เป็นงู คล้ายๆเนาะ
นี่สองตัวเลยสิ
บอกนะเมื่อกี้นะว่างูเห่าออกบอก งูเห่านะ
งูเห่าใช่ไหม
แล้วอันที่ลอกคราบนั่นคืออันนี้เหรอของอันนี้หรือของอันนั้นนะ
เดี๋ยวให้น้องไอ้ถือก่อน
ระวังมันพ่นในนั่นไซเดอร์งูเห่าน่ะ คนน้ำลายเหรอ คนพิษคนพิษ
ทำปกให้เสร็จก็ได้เดี๋ยวอันนั้น
ตะขาบแมงป่องมาอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปเคลียร์งูออกก่อน
อันนี้ยังอยู่นะนี่แมงป่องยังอยู่นะนี่
เพราะว่าเรา
ฮะแมงป่องตรงนี้ก็ยังอยู่เหรอเฮ้ย
นี่ ยังอยู่นี่นะ
โอ้โห
จะเอาเขาไปปล่อยนะ
มาเป็นคู่เลย
ไม่ใช่เราบอกอ่ะตรงนั้นไม่ต้องเอาแล้ว
เราปล่อยเลี้ยงเขาไว้นี่ดีกว่า
เออ
ของตรงนั้นเอาไว้นั่นก่อน
ไม่ยกไปป่าเหรอ
ไอเอ๊ะแม่เวลาจะเพื่อถ่ายคลิปละ
เออ
เอาไปโลดเดี๋ยวมันจะได้ไปอยู่ที่อื่น
เดี๋ยวมันมาซ่อนอยู่แถวนี้ทำไง
เพราะว่าถ้ามันออก
คือถ้าเราไม่รีบออกเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันจะเข้าบ้านนะ
เผื่อมันอาจจะมาเล่นกับเรา
จะออกมาแถวนี้
เจ้ามันจะ
มันจะเข้าบ้านอะไรอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าเรามันนั่งนอนอยู่ตรงนี้ไง
ไปกวนเราทำงาน เอาเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ต
ค่อยเขี่ยวออกมาเรื่อยๆก็
ั
สอง
ได้
วที่มัน
ตัวใน FC เจองูสองตัว
นี่แต่ว่างที
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวเอาไป
สองตัวหนึ่งหัว
ค่อยระวังเอา
เอาไปตัวนี้ไม่เกี่ยว
เพราะว่าล่าสุดเราเห็นแล้วว่ามันอยู่สองตัว
เรารู้แล้วไงว่าอยู่ตรงไหน
รู้พิกัดแล้ว
เอาเคลียร์ก่อน
เพราะพวกนี้ไม่มีรูมันจะอยู่ในรูอิฐพอดี เนาะ โอ้ผมหยิบอยู่ตั้งนานเมื่อกี้
ครับ
อย่าพุ่งเลยเอ็กแม่ล้วงไง
น้อย
ตบกันนะ ไม่เบรกคลิปเหรอ
ให้เราช่วยชีวิตมันเฉยๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าควักมาทางนี้สิ
อย่าเขี่ยมาทางนี้ด้วย
ถ่ายบอกนะ
เดี๋ยว เราไม่ได้เล่นนะ
มันจะไม่ไหวเลย
เราจริงจังนะแต่ว่า
ดูเหมือนเล่น
เออ
ไม่ใช่ในก้อนนั้นป่ะ
เราจะเอาไว้เฉพาะก้อนที่มันมีปัญหาอยู่
อันนี้คือไม่มีใช่ไหม
เรายกทั้งก้อนโยนทิ้งเลย อันนี้คือไม่ใช่ตัวที่มีปัญหา
มีแต่คราบมันเนาะ
เคลียร์ออกพ้นพื้นที่ก่อน
จริงผมเอามืออุดรูแล้วก็ยกก็ได้นะ
โอ้แตกแล้ว ฮะเอามืออุดรูเลยเหรอ
ใช่
ใจเย็นมั้งโอ้อิดแตกเลย
ผมว่างั้นเอามือหยิบออกดีกว่า ไม่ต้องอุดหรอกฮะ
เอาอิฐอุดไว้แล้วก็ไปโยนตรงนู้นเลยไหม
ไม่ผมว่า
เอาไม้ก็ได้พี่บ่าวพี่เอก
พี่เอก
ฮะ
เอาเขาไปเลย
เฮ้ยมันออกได้พี่เอกมันมีรู อิฐมีรู
ทับไปก่อนไงเดี๋ยวมันโผล่มาไง
นี่เอาก้อนหินนี่
กระสอบไหมกระสอบปูนไหม
นี่ไง
แบบนั้นอะได้
<laughs> เอาเราเคลียร์อิฐก่อนเคลียร์อิฐก่อนไม่ใช่เลยหรอก
ตัวนี้มันยังออกได้นะพี่เอก
ตัวไหน
มันมีรูอยู่ตัวนั้นน่ะ
ไหนดูไหน
รูอิฐอ่ะ
นี่เหรอ
ต้องหันอีกด้านนึงอ่ะ
นี่เหรอ
หันอีกด้านนึงอ่ะพลิกอ่ะพลิก ใช่
นี่เหรอ
แบบนั้นแหละได้
นี่นะ
ครับ
โอเคปลอดภัยแล้วเอาไม่ออกมาหรอก ไม่พุ่งมาขนาดนั้นหรอกมีแมงป่องด้วยนะ
ผมใส่บูทอยู่
แมงป่องตัวนี้กับตัวนี้นะนี่แมงป่อง3 ตัวเลยนี่
มีงูดินด้วยดูดิงูดิน
งูดินตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ถึงงูเลยเนาะ
เอาเกี่ยวมา ล่างมันจะเริ่มผุแล้วเนาะ
ช่างมัน มันโอ้มันโดนดินมันเปื่อยแล้วอะ
ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่ไว้ใช้สีดเอาเนาะ
ไว้เวลาเราต่อนะ
เอาถ่ายน้องไว้
ตายแล้วนะ
ล่าสุดเรา ปิดฝาไปแล้ว
ปิดฝาที่มีอะไร
ที่มีงูเราปิดฝาไปแล้วสิ เรารื้อดูให้หมดก่อนเดี๋ยวก้อนนี้เราก็จะยกไปวางในป่าให้เขาเลื้อยไปในป่าเลย
อันนี้แมงป่องหน้านี้นะ
เพราะว่างูลอกคราบส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยไปไหนไกลถ้าเราไปปล่อยตรงไหนเขาก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
อันนี้ติดดินนี่แมงป่อง ก้อนนี้แมงป่อง อ่ะ
เฮ้ยระวังซัดหน้ากันนะ
เกือบจิ้มตานิดหน่อย
อ่ะเอาออก
ไหนแมงป่อง
นี่ตัวนี้ก้อนนี้ อยู่ในนั้น
อ๋อมีแมงป่องอยู่ รู้ไหม
เฮ้ย
อะไร
โอ้ย
ตกใจหมดเลย
หยอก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 ขำขันขำขันอย่าเครียด
อ๋อหยอก
เฮ้ยตอนนี้ขำไม่ได้
เอา
ไม่ขำเลยเหรอ
แมงป่องไปปล่อยแล้วสิ
นาทีชีวิต แม่ไม่ได้ป้าหมอ
เมื่อกี้ผมเอาแมงป่องไปปล่อยตรงนู้นแล้วแมงป่องก็ลอกคราบเหมือนกันเหรอ
โอ้ 3 ตัวแมงป่อง
ทำไมมันตัวอ่อนๆนี่
เออ
เจองูมาเจองู
อ่ะ
ไม่หัวข้อมันเขียนเอง
อืม
คลิปงูเสร็จแล้วบอก
จะดีเลย กับข้าวมัดเลย
พี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เฮ้ย
พี่
อันนี้อะไรนี่
อันนี้แมงป่องนะในนั้นน่ะ
โอเค
นี่อะไรดำๆอะไรนี่
งูดิน
อ๋อแมงป่องอยู่ตัวนี้เนาะ
ไหน
ตัวนี้ตัวนี้ นี่อีกตัวนึงนะแมงป่องนี่
แมงป่อง3 ตัว โอ้โห
อันนี้งูนี่ งูนี่ปิดไว้ก่อน
ตอนนี้เราปิดฝางูแล้วครับ FC
อ่ะอันนี้
มันดันอิดขึ้นมาเลยน่ะ
แมงป่อง
อยู่ในรูนั่นเหรอ
โอ้มันไม่ดันหรอกลูก <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ นั่นแมงป่อง
ไหน แมงป่องอยู่ในนี่
แมงป่อง3ตัวสรุปแมงป่อง3 ตัว
เดี๋ยวเอาไปปล่อยก่อน
เออนึกว่างูสามตัว
ไม่ใช่งูสอง
งูกี่ตัว
งูสอง
แมงป่องสามเหรอ
งูสองแมงป่องสาม
3 2
งวดนี้เหรอ
3 2
งูนะหก
งูสองตัวแมงป่องสาม
6 6 3 2
อะไรอ่ะ
เอ้า
ดีดี632จนมันโผล่หัวเข้ามาหาน่ะ
ปีกยกเลยไหมอุ้มไปเลยไหม
มัวแต่ว่าว
ฮะ
อุ้มไปทีในป่า
แล้วมันจะเลื้อยโดนมือพอดี
เอาตัวนี้ออกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันจะหลุด
ฝาจะเปิดฝาจะเปิด อุ้มไปเลยไหม
ระวังระวัง
ตอนนี้เราปิดฝาไปได้ตีก็เลยไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
เกียนเอ็ดอินมาพูดอยู่เลยเหรอกีฬา
โอ้แตกแล้วพี่ เอาไว้นั่งก็ได้พี่
ไอเองพอเจอดอกที่ไอเอก
เรายกตัวนี้ไปเลยนี่ ยกไป
อุ้ยล้างปวก
โอ้โหตกใจหมดเลย
อ่ะสรุปนี่เหลืองูอยู่ในเนี้ย2
สองตัว
งูสองตัวแมงป่องสาม
รูเนี่ย 2 ตัว
งูก็หก
แต่ว่ารังปลวกสวยมากเลย
บ้านเลขที่ก็เท่าไหร่นี้
ไป
97
ปีกคนละอันกันเรา
บ้านเลขที่ 97
ใช่ไหม ฮะ
คนละอันเรายกไปปล่อยในป่า
โยนเลยใช่ไหม
ไม่ยกไปวางนะ ดีไหม
ดี เอากระสอบไหม
ยกอุ้มมาเลย
อุ้มใส่กระสอบแล้วไปโยนทั้งกระสอบ
นั่นไงกระสอบปูนข้างหลังอ่ะ
เหรอ
พี่ว่านะเอาไปทีละกระสอบดีกว่า
ได้หมดเนาะ
กันเหนียวกันเหนียว
เพราะว่าเราก็ไม่อยากฆ่าเขาแน่ทีก็เลยเอาไปปล่อยดีกว่า
โอ้ใช่
เราเลี้ยงไว้ดีกว่าไว้ใกล้ๆบ้านนี้ดีกว่า
จับใส่เลยพี่
เฮ้ย
โอ้โห
จะดีหลังไปละ
ถ้ายกแบบนั้นเลยผมว่ายกไปเข้าป่าเลยดีไหม
วินาทีระทึกใน FC
ยกเข้าป่าเลยไหม
นี่ได้นะ
ที่ก็จะเอาก้อนอิฐบล็อกที่มันมีงูนะ
ไปเข้าป่าเลย
อ่ะถือกล้องพี่หน่อย
เอาไว้ฝากกล้องหน่อย
นี่
สตาร์เลย
เอาให้พี่หน่อยเอากล้องพี่หน่อย
นะกล้องบอก พี่ก็วินาทีสำคัญนะท่านผู้ชม
อยู่ด้านในนะคะทุกคน
งูมันอยู่ด้านในมันจะโผล่ออกมา
ผมไม่ได้ทำเล่นนะนี่คือผมจริงจังนะเนี่ยผมซีเรียสนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยสะดุดสะดุด อายา
รักษาเท่าชีวิตกลัวมันหกมือ
เฮ้ย
ไปก่อนระวังลวดหนาม
งูนะสิ
ระวังมันออกนะ
ลองงูไปปล่อยนะพี่
ทำมันไปตั้งแล้วก็เอาไม้เกี่ยให้มันล้มอ่ะ
เฮ้ยใกล้ๆอีกไหมนี่ไม่ใกล้เราไปป่ะนี่
พอแล้วเดี๋ยวมันจะไปหาข้าเจ้า
มันเป็นป่านี่นี่
กัปตันต้องเอาไปอีกเอาไปอีกมันใกล้คนเกิน
ไม่มีแม่จะพูด พ่อคุณพ่อเขาเด้อ
งู
ไม่ผมกลัวมันใกล้บ้านคนเกิน
ผมว่าไม่ต้องเปิดดอกขังไว้นั่นแหละ
ใช่
มันใกล้บ้านคนเกินเอาเข้าไปอีก เอาไว้ในห้องน้ำก็ได้
เราเอาแค่ไอ้อิฐที่ทับเหนียวออกพอแล้วก็ปล่อยเขาไปเอง
เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ไม่เราฝากนอนเลยก็ได้ ฝากนอนแล้วเราก็ไปเลย
โชว์เดี๋ยวโชว์กันเปิดโชว์
เดี๋ยวตัวนอนตัวนู้นก่อน
FC หน่อย
ฮะ เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดโชว์หน่อย
ไม่เอาจะไป
เดี๋ยวมันออกมา
โชว์เองดีกว่าโชว์เองดีกว่าผมไม่โชว์แล้ว
ไม่เอาไหมเอาไหมนี่เอา
โชว์
ภารกิจสำเร็จครับตอนนี้เรานำงูไปปล่อยใน
เฮ้ย
เนี่ย
ป่าเรียบร้อยแล้วสองตัวนะ
ยังอยู่
งูนอนอยู่ใน FC นี่
โอ้โหพอแล้ว
มันไม่ไปไหนแล้วพี่เอกเพราะมันเป็นงูพิษ
ก็นี่แหละปล่อยเขาอยู่งี้แหละเดี๋ยวเขาไปเอง
เฮ้ย
อุ้ยโอ้เตรียมฉกเลยอ่ะ
เหรอ
อู้
เตรียมชกเลยเหรอ
โอ้นั่นไงหัวมันน่ะ
เฮ้ย
เจียมฉกเลยนั่นน่ะ
ตานา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
ย
จบภารกิจเราแล้วเสร็จสิ้นแล้ว
โอ้โหเตรียมฉกเลย FC
ไป
อันนี้คือเราเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันหนีแล้วค่อยมาเอา
เดี๋ยวเขาไปเองเดี๋ยวมันไปเองของมันนี่
เดี๋ยวค่อยมาเอา
เอาอีกค่อยว่ากัน
อิฐบล็อกนี่เดี๋ยวเราค่อยมาเอา นี่นะ FC งูทั้งสองตัวเราอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ นะครับมีเรื่องระทึกนิดๆหน่อยๆนะทุกท่าน นะครับ เจองูเจอแมงป่อง แมงป่อง3งู2
ว่าเจ้าในต้องอีกกระเบื้องฝั่งนี้อ่ะ
มันเปื่อย
ต้องอีกดอก อันเลอะ
326
ก็ด้วยความที่ทิ้งไว้นานเนาะ สัตว์มีพิษนะครับโอ้อันตรายเลยนะทุกท่านนะ
ปล่อยนะ FC
แต่ตอนนี้เราก็
พอปล่อยปุ๊บนะสักพักมันจะเลื้อยมามีใหม่
เอาไปปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในป่านู่นนะครับต่างคนต่างไปแล้วเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ในป่าเนาะ
เอ้าทุกคนอะเดิมแล้วเหรอ
สวัสดีครับบ๊ายบาย